เมื่อวานคุณอภิสิทธิ์ก็ถูกผู้สื่อข่าวถามเรื่องแผนรถแมพหลายมุมหลายมิติคุยกับแกนนำหรือยังและถ้าทำไปแล้วหลังจากนี้มีก่อการร้ายมีระเบิดอีกทำต่อยังไงอะไรเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายบ่ายเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้มีประชุมคณะรัฐมนตรีประชุมเสร็จก็ให้สัมภาษณ์ถึงขั้นตอนต่อไปหลังรัฐบาลประกาศแผนลบแมทลดแมพเนี่ยนะคะแล้วก็ช่วงเวลาเลือกตั้งใหม่นายกบอกว่าเราไม่ทราบว่าแกนนำนปชอันนี้คือให้สัมภาษณ์ช่วงบ่ายอย่างที่บอกเพราะว่านปชเขาแถลงตอนหกโมงเย็นนะคะตอนบ่ายนายกบอกว่ายังไม่ทราบว่าแกนนำนปชมีท่าทีอย่างไรแต่กระบวนการปลองดองที่นำเสนอเป็นสิ่งที่ตั้งใจทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและวันเดียวกันก็แจ้งครม.ทราบว่าแม้จะเชิญชวนทุกภาคส่วนในสังคมมาร่วมแต่รัฐบาลไม่ว่าฝ่ายการเมืองหน่วยงานราชการต้องถือเป็นวาระสำคัญต้องทำเร่งด่วนส่วนถ้าผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมบ้านเมืองสงบทุกคนทำหน้าที่ตามปกติรัฐบาลก็จัดการเลือกตั้งได้สิบสี่พฤศจิกายนแต่ถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่มาร่วม เราก็เดินหน้าหมายถึงรัฐบาลเนี่ยนะคะเดินหน้าตามห้าข้อแต่เชื่อว่าจะเกิดความขลุกขลักไม่มีความชัดเจนว่าสถานการณ์ที่เหมาะสมต่อการเลือกตั้งจะเป็นเมื่อไหร่ซึ่งรัฐบาลพร้อมเดินตามแนวทางที่วางไว้นะคะก็เป็นเรื่องของนปชต้องตัดสินใจด้วยประเด็นหนึ่งที่นักข่าวถามทางคุณอภิสิทธิ์ก็คือประเด็นของคุณชวนเนี่ยแหละค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับแผนลดแมปเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่าคงไม่ใช่มติพรรคเรื่องนี้ผมยอมรับแต่ผมคิดว่าหลักการตัดสินใจและการบริหารสถานการณ์ผมได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกของพรรคในระดับหนึ่งแต่นายชวนผมยังไม่เห็นรายละเอียดการสัมภาษณ์แต่ที่สรุปออกมาสองเรื่องคือท่านไม่เห็นด้วยกับการยุบสภาในลักษณะจำนนต่อการกดดันซึ่งหลักการยุบสภากรอบเวลาที่คิดมันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้และท่านไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีอาญาซึ่งไม่ได้อยู่ในกระบวนการ ถ้าเป็นแค่สองเรื่องที่ท่านพูดก็ไม่ขัดกับสิ่งที่ผมตัดสินใจไปนะคะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนการให้สัมภาษณ์การแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรแล้วครับในเรื่องการที่จะต่อรองนะครับผมคิดว่า เป็นการนำเสนอซึ่ง ครบถ้วนในตัวของมันเอง นะครับแล้วก็ถ้าตอบรับก็ตอบรับถ้าไม่ตอบรับก็ไม่ตอบรับครับมันมันผมนึกไม่ออกนะครับว่าสังคมจะปล่อยให้เป็นเรื่องของการมาเจรจาต่อรองอะไรกันอีกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็ได้สดับกลับฟังจากทุกฝ่ายแล้วนะครับแม้กระทั่งคนซึ่งเกี่ยวข้องอยู่กับผู้ชุมนุมเองก็ยังยอมรับว่ามันเป็นแนวคิดที่ที่สอดคล้องกับการแก้ปัญหาในภาพรวมครับ
ในส่วนนปชเนี่ยเขาเรียกร้องบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องมาแถลงยืนยันด้วย
ไม่มีความจำเป็นครับไม่มีความจำเป็นแล้วครับ
มีความจำเป็นไหมคะ
เพราะว่าอำนาจการยุบสภาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นของคณะรัฐมนตรีนะครับเป็นของ นายกรัฐมนตรีที่จะนำขึ้นทูลเกล้าครับแล้วก็ผมก็ให้การยืนยันว่าการตัดสินใจของผมเนี่ยมันยังอยู่บนหลักการที่ผมเคยพูดมาโดยตลอดมันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะทำให้เสียหลักในเรื่องของนิติรัฐแล้วก็ไม่มีการนิรโทษกรรมทางอาญานะครับใครมีความผิดทางกฎหมายอย่างไรก็จะต้องมีการจัดการครับ
เขายื่นข้อ
นี่ฮะ
ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นอำนาจนายกรัฐมนตรียุบสภา
ใช่ครับ ขณะเดียวกันนปชก็บอกว่าอำนาจนายกไม่ใช่กำหนดวันเลือกตั้งเป็นอำนาจกกตแต่นายกพูดถึงเฉพาะวันเลือกตั้งวันสิบสี่พฤศจิกายน
ค่ะ
ท่านนปชก็เลยบอกว่ารัฐบาลนายกต้องชัดๆว่าตกลงยุบสภาวันไหนเมื่อวานทางกกตเขาก็บอกครับว่าก็คำนวณเอาง่ายๆตามรัฐธรรมนูญเนี่ยสี่สิบห้าถึงหกสิบวันนับถอยหลังไว้สิถ้ายุบถ้าเลือกตั้งสิบสี่พฤศจิกายนถอยหลังไปก็จะยุบสภาระหว่างสิบหกถึงสามสิบกันยาไม่เกินนี้ เพราะกฎหมายมันกำหนด สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันก็ถอยหลังไปเนี่ยก็อยู่ระหว่างเนี้ย ภายในสิบห้าวันเนี้ยวันใดวันหนึ่งเท่านั้นแหละ นี่คือประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานกกตก็ออกมาคำนวณตัวเลขให้ดูนะครับ